ผักโอซุ่นเนาะค่ะพี่น้องเห็นแต่เพิ่นกินกันหมวยก็บ่เคยกินจักเทื่อเทื่อแรก ก็เลยสั่งมาลองซิมเบิ่ง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆคือเก่าจ้ะ ตำหนวดหมึก เป็นหนวดหมึกแบบใส่กลางๆค่ะพี่น้องบ่ใหญ่แห้งกับอากาศร้อนๆนะจ๊ะพี่น้องมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ซิมน้ำตำก่อน อืม นัวมากนี่ มื้อนี้ได้อันนี้มาพร้อมผักโอซุ่นเนาะค่ะพี่น้องเห็นแต่เพิ่นกินกันหมวยก็บ่เคยกินจักเทื่อเทื่อแรก ก็เลยสั่งมาลองซิมเบิ่ง มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเดี๋ยวซิมผักก่อน อืม กรอบๆเย็นๆหวานนิดๆกลิ่นหอมคือจั่งใบเตยเนี่ยค่ะพี่น้อง มันไก่ทอดเจ้าของ แซ่บ ตำหนวดหมึกแซ่บๆยามบ่ายๆเที่ยงๆพี่น้อง คักจ้ะ อืม สด ต้นใหญ่ๆ กรอบ อืม มื้อนี้บ่มีขนมจีนเด้อค่ะพี่น้อง เน้นปลาหมึกนะจ๊ะ เพิ่นว่าผักโอซุนนี่คนละอันกับอ่ากุงฉ่ายเด้อค่ะพี่น้อง คนละอันกับงูเขียว งูเขียวก็คือเป็นผักสลัด สลัดต้นบ่เขาเอิ้น ส่วนผักโอซุนก็คือโอซุนเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บดี เหมือนว่ามันกรอบ บ่เคยกิน เอามาตำก็สิแซ่บเด้พี่น้อง เพิ่นกรอบ อร่อย หวานนิด <coughs> หวานนิดนิด นัวจ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง หนวดหมึกมันกรุบ มีคนถามหมวยว่าอั่น หนวดหมึกไม่เค็มเหรอ อันนี้บ่เค็มเด้อค่ะพี่น้อง ความเค็มน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย ล้างจักแบบห้าหกน้ำเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ล้างห้าหกน้ำบัดนี้เอาไปลวก ลวกแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นอีกรอบหนึ่ง แช่ไว้เลยจักแบบห้านาทีสิบนาที บ่เค็มจ้ะ ลองเบิ่ง อืม หาเบิ่งหนวดน้อยๆก่อน <laughs> ไซส์นี่บ่ใหญ่แรงแต่ว่าก็บ่น้อยแรงค่ะพี่น้อง พอดี กลางๆ แซ่บ <coughs> ผักโอซุน <coughs> หอมอ่อนๆคือใบเตยนี่พี่น้อง กลิ่นเพิ่น บ่ขมบ่ฝาด รสชาติหวานนิดๆกรอบๆ ฝูงบินต่ำกะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง แซ่บ มันกรุบนะพี่น้อง หนวดปลาหมึก อืม <coughs> ป๊าดพี่น้อง แซ่บจ้ะ เผ็ดล่ะ แล้วก็อิ่มนำ แต่ว่าอันนี้บ่ถิ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวสิต่อกอกสองอยู่ มันนัวนะพี่น้อง นัวแซ่บเอ้า มื้อนี้กะ <coughs> ได้เมนูแซ่บๆตำหนวดหมึกเนาะค่ะพี่น้องเป็นหนวดหมึกไซส์กลางๆบ่ใหญ่บ่น้อย เอามาฝากพี่ตอนน้องยามเที่ยงๆนะจ้ะกินแกล้มกับหนังไก่ทอดเจ้าของหนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ ถ้าผู้ใดสนใจกะหนึ่งถุงสองร้อยกรัมแปดสิบเก้าบาทห้าถุงส่งฟรีเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินกะตื้อๆหามวยได้เนาะจ้ะพี่น้องหรือว่าผู้ใดทักไลน์บ่ได้กะทักข้อความเพจเด้อจ้า แล้วก็ <coughs> มื้อนี้ได้ ผักที่บ่เคยกิน ผักโอซุนมาซิมให้พี่น้องเบิ่งนำกันแซ่บจ้ะมวยว่าแซ่บ เดี๋ยวเอาไปฝานใส่ในตำบักหุ่ง คลุกกัน คลุกเข้ากับน้ำส้มตำ เขาทาอยู่จ้ะเอ้า คือเก่าเนาะคะพี่น้องถามว่ากินสดลวดหรือว่ากินหมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ